โชคดีผมได้พากย์อีกปีหนึ่งไง
อืม
โอ้ยเขาไม่ให้ผมพากย์มาตั้ง10 ปีนะ
ใช่ เพราะ
ทะเลาะกับเขา เขาทะเลาะกับผมผมไม่ได้ทะเลาะกับเขา
อ๋อถึงว่าเอ๊ะทำไม
เพราะผมไปเข้าข้างนักแข่งไง
อ๋อ
นักแข่งแม่งประท้วงทะเลาะกัน แล้วเขามาเชิญเราให้ไปช่วยแก้ไข
อืม
คนเชิญก็คือ อะไรอะ editor ของนิตยสารออฟโรด
เออ
เชิญผมจากหอคอยลงมา ให้มาพูดเจรจาระหว่างนักแข่งกับผู้จัด
เออ
ก็คุณเชิญนะฉันก็บอกเลย
เออ
แต่ พอนักแข่งมันชนะ นะกลายเป็นว่าผมไปเข้าข้างนักแข่งไอ้เหี้ย แล้วเลยไม่นั่น แล้วไม่ให้ผมเขียน ลงหนังสือด้วย ไม่มีหน้า นิสานออฟโรดเนี่ย หายไปนาน
ตอนนี้มาแล้วใช่ไหม
จนก็โอ้ยมานานแล้ว
เหรอเออ
พักใหญ่สักได้หายไปสัก 7-8 ปีมั้ง
เหรอ
แล้วก็ โดนเนี่ยพวกเนี้ยเขาให้มานั่งต่อหน้าดร.ปราจินเลย
เออ
ในงานแต่งงาน
อ๋อ
<laughs> ไปเจรจาให้กลับมาเขียน แล้วก็เขียน
เออ
ตั้งนานแล้วเขียนตั้งเกือบ10 ปีแล้ว
ถึงว่าเอ๊ะทำไมพี่หายไปไหนเหรอ
กลับมาเขียนอีกเกือบ10 ปี ก็มาช่วยเขาอะช่วยส่งงานให้
อืม
เพราะผมมีงานอยู่ตลอดไง
อืม อ่า
แล้วก็เนี่ย2 ปีปีที่2กลับมาได้ภาค
อืม
คราวนี้ก็พากย์แม่ง2 รุ่นเลยคนเดียว เพราะสนามมันบังคับ
ตอนนี้น่าจะชุบน่าจะเพิ่ม ไอ้ดีกรีการแข่งขันขึ้นมาเรื่อยๆอะนะอืม หลายที่มิถุนาเห็นบอกว่ามิถุนาก็เป็นปี2022
ครับครับก็เป็นของจริงก็เป็นปีที่20
อืม เออ อืม
อันนี้เป็นปีที่19 ต้องถือเป็นปีที่19ที่กำลังแข่งวันนี้
อ่าฮะ เออ
นะเพราะตัวเลขมัน2021
ใช่
ก็เป็นลักษณะนี้
อืม
ก็เป็นการแข่งขันที่ โหดสุดในประเทศไทยแล้วเป็นออฟโรดมากที่สุด
นะ สุดยอด
เป็นเมกะวงการออฟโรดของเมืองไทย
อืม
ใครที่มีความฝันอยากจะ ร่วมแข่งขันออฟโรดเนี่ย
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตมันจะต้องมาแตะ สนามบ่อพลอย
อ่า
ไอ้สนามพื้นกรวดหินที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อืม
ต้องมา
ใช่
เพราะมันรวมศูนย์รวมของสุดยอดฝีมือของทั่วเมืองไทย
ทั่วประเทศทั่วเมืองไทยอืม
ทั่วเมืองไทยทุกทิศ นะ
ใช่
จากปลายสุดขวานทองเหนือสุดขวานทอง
เออใช่
ออกตกมาหมด
ใช่
ปัจจุบันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่
ก็ยังมี มันจะมีมาทดแทนแล้วจะเป็นรุ่นประมาณ
สนุกสนาน
4-5 ปีจะเป็นรุ่นกลุ่มที่กำลังดังแล้วก็
อ่า
จะหายไป 80% แต่จะมีกลุ่มใหม่ขึ้นมาแทน
อืม
อีก5 ปี เนี่ยประมาณเนี้ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ย
วนไปวนมา
ไม่วนไปวนมามันค่อยๆ เก่าหายไปจริงแต่ก็ไม่หมด
ใหม่ใหม่ก็
ใหม่ก็เข้ามาทดแทน
เพิ่มเข้ามาทดแทน
แต่ว่าเขาเรียกว่าช่วงความเด่นดังเนี่ยของกลุ่มเนี่ยจะอยู่ในช่วง5 ปีของแต่ละครั้งแต่ละชุด
อืม
5 ปี แล้วก็จะเลยเริ่มหาไอ้กลุ่มที่จะมาเล่นครบ5
เป็น
ปีเนี่ย
กลับไปเป็นที่ปรึกษา
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะยังไง
เออเขากลุ่ม ใหม่ขึ้นมาเออ
แต่ก็ยังพวกนี้ก็ยังวนเวียนกลับมาดูมาชมมาอะไรเงี้ย
เออ ใช่
ก็ยังเจอกันนี่เป็นเรื่องของวงการมรบเมืองไทย
อืม ใช่ใช่ สุดยอด แหมปีนี้นี่ผมดู เที่ยวป่าโอเพนกับซูเปอร์โอเพนนี่เต็มเต็มเลยนะโอ้โหมันจริงเพราะปกติส่วนมากจะไปดูทีมประเภททีมปีนี้นี่ดูซูเปอร์โอเพนสุดยอด
ฮะเหรอ
โอ้มันใช่ครับ แต่ประเภททีมก็โอ้
ก็ตาม ถ้าจะตามภาพเนี่ยต้องตามภาพผู้หญิง
มัน
ผู้หญิงก็ต้องถือเป็น Queen of เป็นราชินีออฟโรดของเมืองไทยเพราะว่า10 เซียนเนี่ยเธอได้3 ปีซ้อนไม่มีใครเคยทำได้
อืม
คนเดียวและเป็นผู้หญิงเราก็ต้องยกให้เป็น Queen
อืม
Off-road Queen แต่ King of Off-road ก็ต้องยกให้ชัยรัตน์คำพึ่ง
อ๋อ
เพราะชัยรัตน์คำพึ่งเนี่ยน่าจะได้ถ้วยผู้ชนะเลิศ สุดยอด10 เซียนเนี่ยโคตรละ10
อืม
เซียนโคตรละ10 เซียนเนี่ย ผมว่า6ถ้วยนะ
โอ้โห
เนื่องจากว่า เขาจะแข่ง ทั้ง2รุ่น
อืม
คือรุ่นโตโยต้า
สักครู่หนึ่งนะครับสำหรับในพิธีเปิดนะครับอีกไม่กี่อึดใจนะครับความพร้อมตรงนี้นะครับ
รีโว กับ รุ่นซูเปอร์โอเพ่น
โอ
หลายๆท่านก็
้
เขาแข่งทีเดียว2รุ่นใน
มากันเกือบจะ
เวลาเดียวกันอ่ะ
โอ้โหสุดยอดนะ
ครบแล้วนะครับ
เขาเล่น2รุ่นได้เลยเขาแข่งทั้ง2รุ่นได้ก็เลยได้รางวัล
เพื่อนๆพี่ๆนักแข่งทุกๆท่านมาถึง
double
อืม
แต่เขาจะไม่
แล้วนะครับอย่าลืมนะครับมีอาหารว่างนะครับอยู่บริเวณหน้าซุ้มสตาร์ทนะครับของทางสนามกาฟีมอเตอร์พาร์ค
double แบบ 3ปีซ้อนไม่ใช่ 3 ปีซ้อน
อ๋อ
เหมือนกับประชาชัยยะคนแรกที่รับถ้วยรางวัลเนี่ย
บริเวณหน้ารถ LED นะครับ
อืม
มีมอนิเตอร์ให้กับทุกท่านได้ทานนะครับ
เขาเก่ง เขาได้ 3 หนเหมือนกันนะ ได้ถ้วย
อืม
แล้วก็รีวิวเกมการแข่งขันตลอด
10 เซียนเนี่ย3 ครั้ง ประชาชัยยะ
อืมใช่
แต่
3 วันที่ผ่านมา
เขาไม่ติดกัน
วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับในทั้งหมด
3ถ้วย
4 รุ่น
เขาได้202 2003 2004แล้วไปได้โดดไปได้ 2006
ในรุ่นบุคคลเนี่ยยังเหลือกันอีก 2 SS นะครับ คะแนนยังไม่ห่าง
อ๋อ
นะเขาก็เลยไม่ได้เป็นคิง
กันมากนะครับเรียกว่า
อืม
ถ้วยรางวัลน้อยกว่า
ในรุ่นประเภททีมเนี่ยเหลือเพียงแค่ S เดียวครับ
ชัยรัตน์
อืมฮะ
แต่จำนวนผู้เข้าสมัครทำการแข่งขันนั้น
ส่วนผู้หญิงเนี่ย เขา
มีจำนวนมากครับ
2008 2009
27 ทีม ทีมละ 3 คันครับ ก็น่าจะใช้เวลาวัน
2018
อืม
นี้เกือบทั้งวันเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นประเภททีม
2019 แล้วก็ 2020
อืม
ติดกันเลย3ถ้วย
สภาพของรถแต่ละ
อืม
ผู้หญิงจะได้เป็นควีนเลยทันที
ทีมนะครับวันนี้
ไทยรัฐมันก็ต้องเข้า
นะครับ
record
ก็ทีมงานก็ยังคง
อ๋อ
King of Road
ไว้ให้สภาพครับใกล้
of Thailand
อ๋อ
เคียงกับเกมการแข่งขันนะครับพร้อมการแข่งขันนะครับมาก
ใช่
เป็นสุดยอด
ที่สุดนะครับวันแรก
สุดยอด
จอมยุทธเจ้ายุทธจักรออฟโรดประเทศไทย
มานี่ ยางดำกระจกใส
ด้วยถ้วยบานเบอะ
สีนี่เคลือบแก้วกันมาสวยเลย
ใช่
4
ครับ
5 6 ใบ
พอมาถึงวันนี้นะครับผ่านไป 3วัน
แข่งแข่งเก่งด้วยรูปหล่อด้วยโอ้โหบัญชาชัยยะแม่สาวกรี๊ดเลยสมัยก่อนนะ
เราก็ เริ่มเข้าสู่ก็เรียกว่าธีมของ
ใช
โอ้โห่ผมตามชมอยู่
การแข่งขันนะครับ
ใช่
อืมสุด
คนดูทีเป็น
ยอด
เป็น
ล้าน
ใช
เสน่ห์ของรถ
คนเพราะมีการถ่ายทอด
่
รถเราถ้าเป็นออฟโรดยางเรา
สด อ้อแต่ไม่ใช่อีกรายการหนึ่งนั่น
อีก
ใหญ่ๆ
trophy เพราะเขาได้
เออ
ไม่เลอะโคลนเนี่ย
trophy อีกตั้งหลายใบ
เออใช่
หรือไม่เปิดเปื้อน
เขาได้แชมป์ประเทศไทย off-road trophy อีกต่างหากล่ะ
มันจะแปลกไปนะครับ
อืม
ถ้วยพระองค์โสมท่าน นะอีกตั้งหลายใบ
ใช่
ดูออกทีวีทีนึงก็คนหนึ่งไม่ต่ำกว่า3
ใช่
ล้าน
เอาละครับขอเรียนเชิญนักแข่งทุกท่านครับ
เวลาผมพากย์สดอ่ะ
เออ
เรียนเชิญนักแข่งทุกท่านครับ
ไม่ต่ำกว่า3 ล้านคน ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่
มาที่พิธีเปิดได้เลยครับเรียนเชิญครับ
สุดยอด
ผมได้
เดี๋ยวเรา
แล้ว
สื่อออกไป
จะ เข้าสู่
พีคสุดๆแล้วสมัยโน้นโอ้
พิธีเปิดการแข่งขันกัน
ครับ
โห
แล้วครับเรียนเชิญครับ
ครับ นั่น10 กว่าปีนะ
เรียนเชิญนักแข่งทุกท่านครับ
ตอนที่พากย์อยู่กับ
เข้าสู่ในพิธีเปิดได้เลยครับทุกท่านก็
คุณจิรายุห่วงทรัพย์ท่าน
อ้าว
จะอยู่บริเวณหน้าป้ายนะ
สสจิรายุ
โอ้มันเลยนะ
ครับ มอเตอร์พาร์คนะครับแล้วก็
ตัวพี่พากับ
ป้ายของรายการนะครับ
เจอโอ้โห
ชกปากจัด
มันผมชอบ
Hilux Revo
ทั้งคู่ทันกันทันกัน
บานนะครับบริเวณหน้า
<laughs> มัน
ทันกัน
รถ Hilux Revo generation ล่าสุดของ
ผัดกันขึ้นผัดกันส่ง
ทันกัน
โตโย
โอ้โห
ใช่
ต้า
มันทันกันเนี่ย
จริงครับใช่มัน
เชิญครับนักแข่งทุกท่านครับ
ทันกันเนี่ย
อืมเป็นโอ้โห
มาเลยครับมาเลยครับคุณสุชัยเบี้ยมาเลยครับ
ถ้าเผื่อภาคสองคนนะภาคนี้โอ้โหมันจริง
ตรงมาเลยครับรถนักแข่งครับตรงเข้าไปเลยครับ
สุดยอด
มันเป็นตำนานมันเป็นประวัติศาสตร์
นี่ทีม NB 4x4 ครับเป็นทีมวัย
อืมใช่
แล้วการผมได้กลับมาเนี่ย
รุ่น ใหม่และรถคันแรก
เวลาผมรับงานเนี่ย
คือสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับน้องแพร
เขาก็ไม่ต้องมา worry เลยผู้จัด เพราะว่าก็ได้คนเดิมกลับเข้ามา
ชายและก็เพื่อนอีกหนึ่งคันครับ
ในการที่จะทำงาน
อืม
เชิญครับเชิญครับ
แล้วเป็นผู้เริ่มต้น
อ่า
ทุกรายการเป็นคนเริ่มต้นหมดเริ่มต้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพากย์หมด
เข้าไปต่อท้ายนะครับกลุ่มนักแข่งครับเรียนเชิญได้เลยครับ
ได้รับเกียรติ
ยืนอยู่ด้านหน้า
แต่ว่าไม่ใช่เก่งนะ
ใช่
บ้าน
เพราะตอนนั้นไม่มีใคร
<laughs>
เวลานะมันสร้างคน
เออใช่ใช่ถูกต้อง
ขึ้นมา ตอนนั้นเป็นคนแค่นักออฟโรดที่เที่ยวกับน้องชาย
อืม
ก็เลยรู้จักคนไปทั่ว แล้วก็รู้จักกับนิตยสารออฟโรดกับกลางปี
อืมใช่
ก็เลยมีโอกาสไงก็เลยโชคมันเป็น ฟ้าเขาลิขิตไว้
เรียนเชิญครับนักแข่งทุกท่าน
ไม่ใช่เพราะ
เออ
ครับเรียนเชิญครับ
ความเก่งนะผมยืนยันนะไม่ใช่เพราะความเก่งไม่ใช่
เรียนเชิญมาที่พิธีเปิดได้เลยครับเข้ามาด้านในได้เลยครับ
แล้วคนอื่นจะมา เลียนแบบผมก็ไม่ได้
ใช่ใช่
ถ้าที่ผมฟังดูนะไม่มีใครเลียนแบบผมได้เลย เพราะว่าเราเป็นชาวออฟโรด สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยณวันนี้
มาแล้วครับอีกหนึ่งคันครับเจ้าโบ๊ท
เหมือนกัน
ใช่
ครับ
กำลังทำสื่อให้ชาวออฟโรด
ธนศรีพงศ์
ใช่
สื่อ
หน้าก่อนใจเพื่อมาแล้วครับเจ้าปาร์คเดินมาแล้วครับ
ความดีของชาวออฟโรดความเก่งของชาวออฟโรด
ตอนนี้ก็สกุณา
ออกไปให้คนทั่วประเทศไทยหรือทั่วโลกได้เห็น
คุณเผือกนะครับ
ใช่
ตั้งใจทำแบบนั้นนะครับตั้งใจ
เชิญเลยครับ
นั่นเป็นงาน
สุดยอด
น้องปักครับมาทางนี้เลยครับแชมป์ปีที่แล้ว
ของชาวออฟโรดที่ทำเพื่อชาวออฟโรด
ใช่
นะครับน้องปักครับเชิญครับ
ไม่ใช่ผู้สื่อข่าว
ใช่
ผมไม่ใช่ผู้สื่อข่าวแท้ๆแต่จริงๆแท้แล้วนะตอนนี้เพราะไม่มีงานอื่น คือเป็น
<laughs>
international journalist
ใช่
เพราะผมโชคดีว่าได้รับเกียรติจากนานาชาติที่
โอ้ใช่
ยอมรับเราเวลา
ครับมาถึงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไปไหนเขาก็บอกว่า
ใช่
International Journalist
พัทยาคลับนะครับมาแล้ว
เดี๋ยวผมถามอีกที
แชมป์ทั้งสองรุ่นนะครับปีที่แล้วนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับ
ครับแต่ก่อนน่ะถ้าสมัยก่อนเนี่ย ฉายาพี่เป็นแรดบินและไอ้
ในรุ่นของ Open และ
ครับ
โปรตอน นี่
Super Open นะครับ
มาตอนไหนอ้าวนิวตอน
นิวตรอน แรดบินเนี่ย
นี่บรรดาท่านแชมป์มาถึงแล้วกันเลยครับทางธีรศักดิ์คุณช่วยก็มา
ผมเป็นผู้ตั้งตัวผมเอง
อ่า
แล้วนะครับ
อยากจะมี ปากนามปากกา
นามปากกา
ผมเป็นคน
นี่ ทางกับสถานีตำรวจภูธร
แรดก็คือ โอ้โหแรดอะ
อ่า
กล้าที่ไปโน่นนี่นี่คนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ผมแรดเที่ยวชอบเที่ยว
อ๋อ
แต่บังเอิญว่าชอบบินเที่ยว นั่งเครื่องบินไปเที่ยวทัวร์นี่แหละธรรมดานี่แหละ
อืม เออ
เพราะว่าผมได้บินเที่ยวไปตลอดเยอะ
แล้วก็ครับถึงแล้วเช่นกันนะครับสำหรับ ซุปเปอร์แชมป์นะครับ
มีงานท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้อง
ศักดิ์มูลิงครับ และน้อง
เออ
บริษัทวิ่งเอ็นทัวร์เนี่ยเอาผมไปเป็นไกด์อ่ะ
ชายครับสิริวิมูลี
อ๋อ
รวมไปถึง
เอาเป็นไกด์ทัวร์เลยเคย
แชมป์เลยนะ แล้วก็ลูกชายครับธนชัยมูลิงครับ
เราอาศัยเที่ยวไงคนชอบเที่ยวก็คือแรดบิน
วันนี้
อื
มาทำ reference ให้กับทีม
ม
แรดอยากเที่ยว
ด้วยนะครับเก็บภาพบรรยากาศเกมการแข่งขันนะครับสวัสดีครับ
เนี่ยคนชอบเที่ยว
เออ
สวัสดีครับนี่
คือใช้คำว่าแรดบิน ผมไม่รู้ว่าคนอื่นที่ตั้งเนี่ย
จาก
หลังจากผมตั้งไปแล้วเนี่ยมีคนมาตั้งเขาไม่รู้ว่าเขามีคอนเซปต์อะไร
นคร จากหาดใหญ่สงขลาขออภัยครับ
เออ
แต่ของผมคือคนที่แม่งชอบเที่ยว
ใกล้ๆกันพี่ใกล้ๆกันเราก็จะบอกว่านครหาดใหญ่นะครับ
คนที่ชอบเที่ยว
แล้วก็เจ้านัทครับนัทโอวิลครับ
ส่ วนนิวตรอนก็คือ
จากประจวบครับ
นักออฟโรดเนี่ยนักออฟโรด
เชิญครับหลายๆท่านครับมาเลยครับเพราะว่าในจุดตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของพิธีเปิดนะครับ
เขาตั้งให้ แกเป็นนักออฟโรดอยู่ฟิลิปปินส์แอร์ไลน์
สปอนเซอร์ทุกท่านที่อยู่ที่เสื้อ
อ่าฮะ
ช้าง
นะครับจะออกสู่สาธารณชนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการ
ไอชมรมช้างแกชื่อช้างผมก็เลยขอโทษ
เออ
ประชาสัมพันธ์ฉะนั้น
ไม่ได้เจอกันนาน
สปอนเซอร์ทุกท่านที่สนับสนุน
พวกกลุ่มตระกูลช้างอ่ะในเมือง
อ่า
มานะครับเรียนเชิญครับ
ไทยนักแข่งรุ่นเก่าอ่ะ
โอ้อ๋อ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 พอจะนึกออก
เขา
เรียนเชิญเลยครับนักแข่งทุกท่าน
นึกออกไหม
เออเออ
ครับที่มาถึงแล้วครับจอดรถเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญครับ
ผมก็เลยลืมชื่อชมรมเขาไปซะแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
อืม
แล้วพี่ชายก็มาทำหนัง ถ่ายทำหนังดังมากและตัวแกก็ทำหนังอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยทำทีวีหนักที่ช่องทีวีอยู่
อืม อืม อืม
รายการทีวีต้องเดี๋ยวถ้าเขาฟังผมแล้วผมนึกชื่อเขาไม่ออกนี่เขาโกรธตายเลย
อืม
ก็รู้จักกันดีเพราะเขาเป็น พนักงานฟิลิปปินส์แอร์ไลน์
อืม
ตอนสมัยนู้นแล้วจนกระทั่งฟิลิปปินส์แอร์ไลน์เจ๊ง ในเมืองไทยก็เขาก็ไม่ได้ทำงานที
อื่ม
สนามบินดอนเมืองต่อตอนนั้น
อืม
เขาเป็นผู้ตั้ง เพราะเขาบอกว่า ไอ้นิวตรอนก็คือเกียร์ว่าง ในรถ เพราะเขาเห็นผม นักพากย์ ผมต้องเป็นกลางไง
อืม
เขามอบความเป็นกลางเพราะเขาเห็นว่าผมเป็นคนเป็นกลาง
อ๋อ
ก็เลยตั้งคำว่านิวตรอนเป็นนามสกุลให้เพราะพี่ไม่มีนามสกุลพี่
<chuckles> อ๋อเล่นแนวเดียวกัน
นามสกุลคือแสดงว่าพี่น่ะ เป็นคนเป็นกลาง
อืม
เพราะรับทำหน้าที่สื่อ นี่ไงมันก็เลยกลายเป็นนิวตรอน
ครับนักแข่งที่มาถึงแล้วเรียนเชิญครับไม่ครับ
พี่ นะครับ
โอเค
แชมป์ในปีที่แล้วใน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รุ่น
ถ้าเจอกันอ่ะครับผม
คุยกันเดี๋ยวคุยกันต่อ
ตาโฟวิวครับ
ขอบคุณครับ